แล้วพี่มาจากที่ไหนเนี่ย
เขาจะพัฒนาการครับ
อ๋อยังอยู่ฝั่งนี้เนาะไม่ได้ไกลมาก
แต่คือผมเพิ่งแกะมาเมื่อกี้นี่แกะจากหน้ารถมา มี3-4 องค์
แล้วพี่จ่ายมาไม่ไว้หน้ารถมั่ง
ก็กะว่าจะหาค่าเทอมลูกพี่ว่าหาค่าเทอมลูกนะครับ
ถ้าเทอมลูกแพงเปล่า
ที่มึงครับ
โอ้ทำไมมันเยอะจังอ่ะ
เป็นเรียนพยาบาลกับคน
อ๋อลูกสาวคนโต
โตครับ
ต้องบอกไงถ้ามันมีพระหลักอ่ะมันเป็นไม่เป็นไรเป็นแสนผมก็ซื้อแต่ถ้ามันมีพระหลักเนี่ยก็ต้องคุยกันอีกเรื่องหนึ่งคุณแคร์เหรอไม่รู้ที่ไหนนะพื้นที่แน่เลย
แถว บางเสาธง
ใช่ไหมพื้นที่เขาเนาะ
บางเสาธง
สภาพมันแท้อยู่แล้ว
เป็นนวะโลหะ
พอเก๊เนี่ยหยิบมาให้แม่งทรงไหนมันก็เก๊เรารู้อ่ะ แต่ก็ต้องบอกนิดนึงเราก่อนที่เราจะเก่งเราก็โดนมาเยอะเราก็โอ้โห หมดเป็นแสน
ผมเห็นใน YouTube ดูตัวจริงดูหล่อ
ไม่หรอกพี่มันก็อย่างหนึ่งถ้าเป็นพระหลักอะแยกออกไว้ให้เลยไม่เอามารวมในเทะ อย่างนี้ไม่ดี เวลาเขาหล่อพระกันเอาพวกนี้ไปเทลงไปเทช่วยเขาไป ก็ยังได้เป็นบุญ ว่าของเนี่ยของเราอันนี้พระแท้ใหม่ย่อยๆว่าไปคราวนี้ถึงเวลาของเราแล้วอ่ะอันนี้ คราวนี้อาจจะได้ค่ารถต้องบอกอย่างนี้ไม่ได้ได้ค่าเทอม แต่ถ้ายังไม่ขายไม่เป็นไรเอาเก็บไว้ก่อน
ครับ
หรือถ้าอันไหนหวงอันไหนชอบที่รักเอาออกกันได้
ครับครับ
เอาเลย
เอาเลยฮะตีราคามาเลย
1,000 บาทได้ไหม ค่ารถพี่ต้องบอกอย่างนี้ไอตอนที่พี่เช่าเนี่ยแล้วพี่เอาเดินกลับไปขายเขาไม่ซื้อพี่ต้องบอกอย่างนี้นะเพราะเขามีเยอะ
ไม่วัด อ๋อ
อย่างเงี้ยพี่ซื้อ500จากวัด พี่เดินกลับไปขายเขาเขาไม่ซื้อเพราะพระเขามีอยู่อ่ะคราวนี้อยู่ที่พี่ละ อันนี้ไม่มีอะไรนะโลหะเฉยๆมวลสารเฉยๆ
อันนี้มวลสารดี เกจิอาจารย์เก่าๆเยอะ
แน่ๆเก่งซะด้วยอ่ะแล้ว
สงสัยอัลบั้มเดทเป็นไงก็เลยเรียก
เอาเลี่ยมเก็บไว้ เราเลยพี่ลองดูก่อนไม่ต้องรีบ เดี๋ยวถ้ายังไม่ได้ก็ต้องเอากลับแต่ก็ส่งค่ารถให้ไม่ต้องกลัวนี่ ผมก็เก็บไปเยอะ
ครับ
เอาไว้ทำมวลสาร
ครับ
เวลาใครนั่นก็ฝากเขาไป
เยี่ยมเอาพี่โอกาสเลยนะตัดมวลสารพี่
ฝากไว้นี่เวลาใครมาหล่อพระผมไม่มีพระหรอก
อ่า อย่างเงี้ยดีดี
ผมก็หล่อให้ไป อันนี้อาศัยเอาความสบายใจ
เอาเอาได้เอาหนึ่งพอ
เอาออกได้เลยเอาโอเคอย่างนี้ได้
เยี่ยมเลย
ไม่มีปัญหาเนี่ย
ครับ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 
เฉพาะมวลสารก็คุ้มแล้วอ้าวขอบคุณมากเดินทางปลอดภัย